บางปูสมุทรปราการฝนมาแล้วค่ะ ตอนนี้เกือบทุ่มแล้วนะคะ ร้อนมาก ตกทีเถอะเจ้าประคุณ เมื่อเช้าก็เลี่ยงไป เข้าทางอ่าวไทยเลี่ยงไป บางขุนเทียนไปทางสมุทรสาครนู่น เย็นนี่ก็มาอีกมาทางตะวันออกนะคะ เห็นไล่มาทางฉะเชิงเทราแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือฉะเชิงเทราหน่อย แล้วบางส่วนตอนนี้มาถึง บางปะกง เข้าคลองด่านบางบ่อแล้ว ตอนนี้บางปูนะคะ ดูฟ้าค่ะ ดูฟ้า ดูฟ้านะคะ ชื่นใจจังเลย ขอให้ตกมาหน่อยเนาะ จะได้เย็นๆ สามสี่วันที่ผ่านมาร้อนมากนะคะ ขอให้พวกเรามีความสุข เย็นตาเย็นใจ กับสายฝนนะคะ ขอบคุณค่ะ